ท่านที่มีขันนะคะขันห้า ให้ถือไว้ระหว่างอกนะถ้าใครยังไม่มีนะคะก็ให้ไปบูชาได้นะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเราจะทำพิธีขอขมานะซึ่งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราเคยประมาทพลาดพลั้งนะไม่ว่าแต่สิ่งใดๆก็ตามนะเป็นการขอขมาให้กับตัวเองเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะแล้วก็มี พระนะคะซึ่งเป็นเหรียญมงคลนะจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะได้ให้บูชาเหรียญซึ่งถือว่าเป็นเหรียญพระศิวลีพระสังกัจจายนะมหาเถระและพระอุปคุตซึ่งถือว่าเป็น เหรียญมงคลซึ่งถือว่าเป็นสามพระอรหันต์ที่ได้รับเอตทัคคะได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าท่านเป็นเลิศในด้านลาภสักการะนะคะแล้วก็บริวารแล้วก็อำนาจแล้วก็ปัญญา ดังนั้นนะคะถ้าเราได้มีสิ่งมงคลเอาไว้กับตัวในการเข้าพิธีในการสวดสาธยายมนต์ด้วยถือว่าได้รับเทวาภิเษกและพุทธาภิเษกไปในตัวแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะชีวิตของเรา ก็จะ ประสบแต่สิ่งที่เป็น เอตทัคคะในเรื่องของลาภสักการะแล้วก็โชคลาภต่างๆนะคะดังนั้นก็ทางวัดป่าโยธาประสิทธิ์ก็ เห็นว่าปีที่ผ่านมานี้นะพวกเราทั้งหลายประสบเคราะห์กรรมไม่ว่าแต่เรื่องโควิด สิบเก้า ในเรื่องของการตกงานในเรื่องของกิจการต่างๆดังนั้นในทางพระพุทธศาสนาไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าการบูชาผู้หมดสิ้นจากกิเลสและทั้งนี้นะคะก็ถือว่าพระอรหันต์ทั้งสามองค์นั้นยังได้รับเอตทัคคะในเรื่องของ ลาภสักการะนะกินไม่รู้จักหมดใช้ไม่รู้จักหมดดังนั้นถ้าท่านต้องการที่อยากได้เหรียญมงคลนั้นเข้าไว้ประจำตนในการประกอบพิธีกรรมก็เชิญสะดวกเหรียญละห้าสิบบาทซึ่งมีบริการเหรียญเงินกับเหรียญทองนะสองเหรียญนะคะเหรียญเงินกับเหรียญทองนะมีเงินแล้วก็มีทองมีทองแล้วก็มีเงิน แต่ ผู้ที่เข้าร่วมพิธีกรรมนั้นนะคะเราจะทำพิธีในการขอขมาซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเราทำวิบากกรรมอะไรมาบ้างในช่วงปีที่ผ่านมาดังนั้นอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะเราจะทำพิธีในการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาด้วยอาศัยพลังบารมีของพระรัตนตรัยและพลังบารมีขององค์หลวงปู่ดูลย์อตุโลในขันธ์ห้านั้นก็จะมีผ้าขาวด้วยเช่นเดียวกันซึ่ง ประเพณีโบราณก็จะมีการ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาในการบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายเมื่อเราอุตส่าห์มา ถึงพิธีกรรมแล้วนะคะก็ ควรที่จะทำให้ครบตามองค์ วัตถุประสงค์เนาะนะเพราะว่าวันนี้นะเดินทางไปอำเภอสังขะมาเนี่ยโอ้ยเห็นคนซื้อเหล้าซื้อเบียร์นี่เป็นหลายสิบลังเลยยังสามารถซื้อได้นะคะแต่กับการที่จะนำมงคลเข้าตัวเพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่นี้ทำไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปสินานะคะดังนั้นเมื่อเราเสียสละเวลาอันมีค่าในการเข้าสู่พิธีการพิธีกรรมแล้วสิ่งเหล่านี้ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องสักการะบูชาอันยิ่งใหญ่สำหรับตัวของเรานะดังนั้นเมื่อเรามารับบุญสิ่งที่เราควรจะต้องมีคือเครื่องสักการะบูชาและแนวในการบำเพ็ญบุญด้วยเช่นเดียวกันซึ่งถือว่าเป็นการร่วมพิธีกรรมที่สมบูรณ์แบบบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรเมื่อท่านได้ถือขันธ์ห้าไว้แล้วก็ ยกขึ้นไว้ระหว่างอกของตนเองนะคะเราจะใช้ในการประกอบพิธีกรรมประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นนะคะเราก็จะสวดนะมนต์ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ ถึงเที่ยงคืนเลยนะคะจะเข้าพิธีการยาวเลยส่วนท่านมีเหรียญเงินเหรียญทองนะเป็นเหรียญมงคลมหาลาภทั้งพระอรหันต์สามองค์แล้วให้ท่านนะแนบไว้กับตัวของท่านและก็อธิษฐานลาภสักการะได้นะคะซึ่งถือว่าเป็นการเข้าสู่พิธีกรรมนะคะแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เราก็จะประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะมีลาภมีผลพูนทวีเพราะว่าเราได้บูชาพระอรหันต์ด้วยหมดสิ้นจากกิเลสด้วยแล้วก็เป็นเอทัคคะในทางพระพุทธศาสนาได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าโดยตรงอันนี้การบูชาพระอรหันต์นี้ได้ผลอันมหาศาลอันประมาณมิได้นะดังนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะก็เลยได้เห็นความสำคัญของการบูชาสิ่งที่ควรบูชาจะนำมาซึ่งอำนาจวาสนาบารมีและโภคะอันไม่มีประมาณนะดังนั้นการบูชาในสิ่งที่เป็นมงคลบูชาบุคคลที่ควรบูชาและเป็นพระอรหันต์ด้วยถือว่าเป็นการบูชาที่ ไม่งมงายและก็เป็นการบูชาอันสูงสุดนั่นเองบัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วขอให้ ตัวแทนได้จุดเทียนชัยแล้วก็ จุด ธูปนะ และหลังจากที่เราได้ประกอบพิธีกรรมเชิญทวยเทพเสร็จแล้วนะคะขันของเรานี้จะถูกวางไว้ที่หน้าองค์หลวงปู่ดูลนะคะด้านบนซึ่งทุกท่านก็จะมาวางด้วยตัวของท่านเองนะคะท่านก็สามารถที่จะ จุดนะคะธูปนะเพื่อที่จะอธิษฐานขอพรซึ่งเราจะใช้เวลาในการประกอบพิธีกรรมนี้เพียงหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่ทุกท่านได้ถวาย ดวงประทีปนะ มี ดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะคะก็ให้เก็บผ้าขาวไว้กับตัวนะคะกับเหรียญมงคลนั้นไว้กับตัวเราจะถวายเฉพาะดอกไม้ธูปเทียนนะคะหน้าแท่นองค์หลวงปู่ดูลหลังจากนั้นเราก็จะกลับไป นั่งที่เดิมแล้วก็จะเริ่มในการสาธยายมนต์เป็นลำดับต่อไปนะคะ ไม่จุดเทียนก่อนไม่จุดเทียน ขอทุกท่านประนมมือนะคะ ยกขันขึ้นนะคะอธิษฐานจิตดีๆน้อมเอาบารมีของพระพุทธเจ้าน้อมเอาบารมีขององค์หลวงปู่ดุล แล้วก็น้อมเอาบารมีแห่งคุณงามความดีของบุรพกษัตริย์ที่เรามีบุญได้เกิดมาอยู่ในประเทศไทยนะคะไม่มีสงครามนะคะ มีแต่การทำมาหากินดังนั้นเราก็น้อมเอาบุญกุศลที่เราได้สร้างในวันนี้นะคะแล้วก็ตั้งแต่ ต้นปีมาจนถึงบัดนี้เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ขอให้เราประสบพบเจอแต่สิ่งที่เป็นลาภผลพูนทวี เลยจ้ายายปักเลย
มาข้างหลังด้วยค่ะ ยายมาข้างหลังด้วย ผ่านข้างหลัง จ้ะ
ได้หมดเลยจ้ะยาย ปักใบสีให้หนูหน่อยแม่ปักใบสีให้หนูหน่อย ปักใบสีให้หนูหน่อย พี่รุ่งเดินไปทางนี้ไม่ได้บริบท วิดีโอนู้นน่าจะสวย อันนี้สวยใช่ไหม
ไว้สวย